ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ ไม่มีเลยเธอสักเรื่องก็ไม่มี เรื่องเก่าของเราก็จบแบบไม่ดีไม่มีประโยชน์หรือฟื้นมัน
มาต่อกันที่ปรัชนีหมายเลข3กันเลยดีกว่ากับคำจำกัดความที่ว่าร็อกพันทุ่ง
เฮ้ย
ร็อกทุ่ง ร็อกพันทุ่ง
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข3ครับ
ร็อก พันทุ่ง
เอาล่ะนี่คือโฉมหน้าของปรัชนีหมายเลข3คุณแกรนคุณจันจิเห็นหน้าเขาคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
48 ค่ะ
ตอบครั้งแรก48 ปีครับ
ผมอะเคยฟังเพลงพี่เขาแน่แต่จำชื่อไม่ได้ผมขอเพิ่มมาอีกหน่อยแล้วกันนะครับคุณจันจิประมาณสัก49ครับ
นี่เลยถ้าจะดูอายุรุ่นนี้ เรามีตัวเปรียบเทียบ
ตัวเปรียบ
เรามีคนเปรียบเทียบ คุณลุงของเรานี่เองคุณลุงเอกกี้ก็คือตอนนี้เท่าไหร่ปีนี้ไม่ปีนี้50ไม่เหรอ
48
ถ้าคุณลุงอ่ะ48เพราะฉะนั้น เราคิดว่าอย่างพี่เอกกี้ต้องเป็นคนยกมือไหว้ เขาก็น่าจะอายุมากกว่าแต่นิดหน่อย
นิดหน่อย
51
มีความใกล้เคียงมากเลยอ่ะอยู่ประมาณนี้แหละ40ไปปลาย50ต้นๆงั้นขอเพิ่มฉีกไปนิดนึงเพิ่มเป็น52
แอร์ว่าก็น่าจะเป็นรุ่นพี่เอกกี้นี่แหละ ที่ตอบมาถือว่าโอเคมากๆแต่แอร์ขอเอาลงมานิดนึงเผื่อเป็นน้องพี่เอกกี้47ค่ะ
คุณแอร์บอก47นะครับคุณจันจีคุณแกรนคุณตอบครั้งแรก48ปีคุณเหลือตัวช่วยอยู่3ตัวช่วยจะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัชนีหมายเลข3ไหมครับ
เพลงค่ะ
ใช้ตัวช่วยเพลง
ข่าวสดสดเรื่องรถเรื่องรา เห็นกับตาจำได้จำได้ รถโดยสารมันวิ่งผ่านโคราชคนขับประมาทคงขับเร็วเกินไปรถบัสวิ่งหอสามล้อตัดหน้า
โอ้แบบนี้สามล้อผู้สิแ
เพลงข่าวสดๆจากคุณเพลินพรมแดนเพลงนี้ถูกบันทึกเสียงครั้งแรกในปีเดียวกันกับที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับ15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่48 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
60ได้ไหม เอาไปเลย60ถ้าเธอว่าใช่ ประมาณ
เพลงมันมา50 ปีแล้ว
15 วินาที เปลี่ยนจาก48 ปีเป็น
60ค่ะ
60มาลุ้นกันครับปรัชนีหมายเลข3ครับคุณอายุ60 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ ถ้าไม่ใช่โดนหักปีละ 7,000 บาทมาลุ้นกัน 286,000 บาทจะเหลือเท่าไหร่ครับ เอา
โอ้
เอา
โอ้ย
ยาวไป
ยังไม่หยุดเลยอ่ะ
เอา
จำเลข 280,000 ไว้ลูก
เอา หยุดไหมครับยังไม่หยุดครับ
เฮ้ย
หยุดไหมครับ ยังไม่หยุดครับ หยุดแล้วนะครับ
10 ปี
โดนหักไป 70,000 บาทแปลว่าคุณผิดไป 10 ปีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แสนครับขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแสนนากาครับอมรสุวิมายครับผมสวัสดีครับ
นี่คือคุณแสนนากานะครับพี่แสนอายุ
ครับ50ครับผม
50 ปีครับ
คุณพี่ขอโทษ
ครับ
นี่เมื่อกี้ตอบมาครั้งแรกใกล้เคียงแล้ว ไปเจอตัวช่วยเลยขยับเลยแหม่โอ้โห นี่คือคุณแสนนากาพี่ชายแท้ๆของคุณเสกโลโซครับ
โอ้ย
พี่มีพี่น้องกันกี่คนอ่ะพี่แสน
มีพี่น้อง5คนครับ
5คนพี่แสนเป็นคนที่
ผมเป็นคนที่2ครับ
แล้วพี่เสก
เสกเป็นคนที่3ครับ
อ๋อนี่เรียกว่าเป็นพี่ชายกันเลย
ครับ
ร็อกพันทุ่งคำจำกัดความนี้คืออะไรฮะ
ครับร็อกพันทุ่งนี่ก็คือใน เป็นทั้งป๊อปทั้งร็อกทั้งเพื่อชีวิตทั้งลูกทุ่งก็เลยมารวมกันครับเมื่อก่อนออกเทปก็เป็นอาจจะเป็นป๊อปหน่อย แต่ตอนนี้มาเป็นแสนนากาก็ยังเป็นแบบรวมเพลงแล้วก็รวมเนื้อเพลงอยู่ตรงนั้นครับมีกีตาร์เป็นร็อกๆหน่อยแต่ทำกลิ่นอายของลูกทุ่งบ้านเราด้วย
เอ๊ะคำว่านากานี่คือชื่อวง
นากานี่ชื่อวงครับ
มันมาที่มาที่ไปยังไงพี่นากา
เมื่อก่อนนี้เป็นชื่อวงนาฬิกาก่อนจะเข้ามาแบบทำ demo มาเสนอค่ายเพลงนะครับทีนี้พอมาเสนอได้ก็เลยเข้ากับนายเรา แกมบี้โกเราป๋าติปากิจโทมัสก็เลยเปลี่ยนให้มันรวบคำหน่อยแล้วก็ให้ดูมันแข็งแรงขึ้นตัดลิออกครับ
ตัดลิออก
เป็น
นากา
เป็นนากาครับ
ออกอัลบั้มแรกเลยตอนนั้นปีอะไรนะพี่
2542 ครับอัลบั้มแรกครับ
ชื่ออัลบั้ม
พลังใจ ที่เพลงรู้จักก็คือเพลงคิดถึงเธอครับ
แล้วอัลบั้มนี้นี่ได้ข่าวว่าคุณเสกก็ช่วยแต่งด้วย
น้องชายช่วยเยอะเลยครับทั้งเป็นเนื้อเพลงทั้งอยู่ในเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ในห้องอัด แต่ชุดนากานี่คือเหมือนคล้ายๆทำเร็วที่สุด19 วันเสร็จหมดทุกอย่างอัดร้องเพลงอัดกลองอะไรเสร็จหมดทุกอย่างอยู่ตรงนั้น
งานด่วนเลย
งานด่วนเลยครับ
โอ้โหนั่นคืออัลบั้มแรก
อัลบั้มแรกครับ
งั้นวันนี้พี่แสนอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
โชว์ให้เราฟังเพลงเพราะๆสักเพลงหนึ่ง
ยินดีครับ
เลือกเพลงอะไรมาครับ
ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอครับ
งั้นไปฟังเพลงนี้กันเลยไม่มีอะไรจะคุยกับเธอจากพี่แสนนากาครับ
ครับ
จำไม่ได้เหรอ เราเลิกกันแล้ว มันจบไปแล้ว เรื่องเธอกับฉัน ละเมอหรือเปล่า ถึงได้โทรหากัน อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเธอ ฉันไม่ใช่แฟน ของเธออีกแล้วเธอมีไหมแล้วลืมไปแล้วเหรอ ก่อนไหนเธอว่า รักเขามากไงเธอ รักเขา ก็โทรไปหาเขาสิ ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ ไม่มีเลยเธอสักเรื่องก็ไม่มี เรื่องเก่าของเราก็จบแบบไม่ดีไม่มีประโยชน์หรือฟื้นมันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ เรื่องตอนนี้เรอคุยไปก็เท่านั้นเรื่องอนาคตมันก็ไม่เกี่ยวกันกับเธออีกแล้วเราจะคุยอะไร ความจำเสื่อมเรอ เธอทิ้งฉันแล้ว บอกลากันแล้ว ก็เคลียร์แล้วไง ถ้ามันไม่ใช่ เรื่องคอขาดบาดตาย ฉันขอ ได้ไหมอย่าโทรเบอร์นี้ ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ ไม่มีเลยเธอสักเรื่องก็ไม่มี เรื่องเก่าของเราก็จบแบบไม่ดีไม่มีประโยชน์หรือฟื้นมันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ เรื่องตอนนี้เรอคุยไปก็เท่านั้นเรื่องอนาคต มันก็ไม่เกี่ยวกันกับเธออีกแล้วแล้วจะคุยอะไร ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ ไม่มีเลยเธอสักเรื่องก็ไม่มี เรื่องเก่าของเราก็จบแบบไม่ดีไม่มีประโยชน์หรือฟื้นมันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ เรื่องตอนนี้เรือคุยไปก็เท่านั้นเรื่องอนาคต มันก็ไม่เกี่ยวกันกับเธออีกแล้วแล้วจะคุยอะไร ไม่มีอะไรจะคุย
ขอบคุณมากครับ
ลีลาน้ำเสียงยังเหมือนเดิมเลยทีเดียวและปัจจุบันตอนนี้ยังร้องเพลงอยู่ที่ไหนบ้างไหมครับพี่
ครับ ตอนนี้ก็รับคอนเสิร์ตอย่างเดียวครับก็ที่ว่าตอนนี้โควิดมา2 ปีกว่าแล้วครับก็ไม่ได้รับคอนเสิร์ตเลย
งั้นช่องทางการติดตามล่ะ
ครับผมทางติดตามผมทางเพจแสนนากานะครับแล้วก็ Facebook แสนนากาจีเอ็มโกครับผม
นี่ในส่วนของการร้องเพลงและตอนนี้ได้ข่าวว่าพี่แสนมีธุรกิจด้วย
ก็ทำเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ครอบครัวครับ
ครับ
ทำพวกน้ำพริกตาแดงน้ำพริกข่าน้ำพริกทุกอย่างครับซีฟู้ดน้ำพริกแจ่วบองปลาร้าบองดีบองสุก แล้วก็น้ำขิงกระชาย ขายพี่น้องเราเป็นทั่วไป
วันนี้ขอบคุณพี่แสนนากาด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เลยครับ